รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับเป็นประธานเปิดงานวิ่งการกุศลรายการ Run for You ร้อยเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ เดินวิ่งการกุศลพลังบุญสานฝันเพื่อน้องเยาวชนคนร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่ง นางสาวจิราพรสินธุไพรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานวิ่งการกุศลรายการ Run for You ร้อยเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ เดินวิ่งการกุศลพลังบุญสานฝันเพื่อน้องเยาวชนคนร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่ง ที่อ่างเก็บน้ำทวัชชัยตำบลมะอึอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด โดยรายได้ทั้งหมดนะครับหลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยจะนำถวายแด่พระราชวัชราวิทยาคมพระอาจารย์ต้อมประภัสโรเพื่อเมตตาพิจารณามอบให้กับชมรมฟุตบอลร้อยเอ็ดซิตี้โหวตพิฆาตได้ดำเนินการตามเจตนาและวัตถุประสงค์ที่ต้องการส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ดและต่างจังหวัดนะครับได้ออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติดส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดและก็เพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงประชาสัมพันธ์ชมรมฟุตบอลร้อยเอ็ดซิตี้และก็เพื่อจัดตั้งสโมสรฟุตบอลของคนร้อยเอ็ดรองรับเด็กและเยาวชนในโครงการอะคาเดมี่ของชมรมทั้ง ยี่สิบ อำเภอ